ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการอภิปรายเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นะคะเสียง 311 ต่อ 177 เสียงก็ผ่านไปนะคะทีนี้นายกเองเมื่อวานนี้ก็มาขอบคุณในสภาด้วยนะคะบอกว่าจะนำข้อแนะนำต่างๆเนี่ยไปปรับใช้นะคะสำหรับช่วงเวลา 20 นาฬิกาที่ผ่านมาของเมื่อวานเนี่ยค่ะนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินก็เข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนเพื่อที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายมีบางช่วงบางตอนที่กล่าวขอบคุณในนามของรัฐบาลนะคะก็ขอบคุณไปที่ท่านประธานสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ค่ะ
ท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมในนามของรัฐบาล ขอขอบคุณ ท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ที่รัฐบาลเสนอ ผมขอเรียนว่า แม้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2560 จะถูกจัดทำภายใต้เวลาที่เร่งด่วน มีงบ ประจำงบผูกพันที่รัฐบาลนี้จะต้องดูแลอย่างเป็นธรรม และมีวงเงินที่จำกัด แต่รัฐบาลยังคงให้ความสำคัญกับการมุ่งทำให้ชีวิต ประชาชนดีขึ้นผ่านการดำเนินนโยบายที่ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ทั้งนโยบายระยะสั้นและนโยบายระยะยาว สำหรับงบประมาณในวาระที่พิจารณาอยู่นี้ มี HIGHLIGH สำคัญคือ เป็นงบประมาณที่ 4 เพิ่ม 1 ลด เพิ่มที่ 1 คือเราจัดงบประมาณเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนเพิ่มที่ 2 คือเราเพิ่มเงินลงทุนเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน เพิ่มที่ 3 คือเงินคงคลังเพิ่มขึ้น จากการจ่ายเงินคืนเพื่อรักษาวินัยทางด้านการเงินการคลัง เพิ่มที่ 4 คือรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งผมมั่นใจว่าเราจะสามารถขยายฐานภาษีได้จากการจัดเก็บรายได้ ให้เป็นธรรม และ1ลด คือรัฐบาลจะขาดดุลลดลงซึ่งจะเป็นการลงทุนทางการเงินที่คุ้มค่า
นายกยังได้พูดถึงเรื่องหลายนโยบายที่แถลงเอาไว้นะคะอย่างการเจรจา FTA ยกระดับวีซ่าของประเทศไทยจีนโดยไม่ต้องขอวีซ่าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนายกบอกว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ใช้งบประมาณแค่เปลี่ยนขบวนการปลดล็อกกฎระเบียบบางอย่างแต่ว่าสร้าง Impact ได้มหาศาลค่ะ
ทุกท่านครับ มีอีกหลายนโยบายที่ผมได้แถลงไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจา FTA การยกระดับวีซ่าของประเทศไทย ไปจีนโดยไม่ต้องขอวีซ่า การกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยการยกเว้นวีซ่า เรื่องพวกนี้ไม่ใช่งบประมาณครับ เราแค่ต้องเปลี่ยนกระบวนการทำงานปลดล็อกกฎระเบียบบางส่วนสร้าง Impact ได้อย่างมหาศาล ผมมั่นใจครับ แม้เราจะเหลือระยะเวลาในการใช้งบประมาณปี 2567 ไม่นาน แต่รัฐบาลนี้จะใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพ ใช้อย่างรู้คุณค่า ใช้อย่างมีเป้าหมาย ให้คุ้มกับเงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์สำหรับความเห็น ข้อสังเกต และข้อเสนอแนะต่างๆที่ทุกท่านได้อภิปรายไว้ ผมขอฝากให้คณะกรรมาธิการวิสามัญที่สภานี้จะแต่งตั้งขึ้นนำไปใช้ประกอบการพิจารณาตรวจสอบรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ให้เป็นไปโดยรอบคอบยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนะคะที่นายกมาขอบคุณสภาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปว่าในมติ311เสียงนะคะมีใครที่อาจจะสวนมติของฝ่ายค้านนะคะไปดูของคุณธนกรก่อนคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้กล่าวขอบคุณเพื่อนสมาชิกจากทุกพรรคการเมืองที่ลงมติผ่านวาระแรกร่างพรบงบประมาณปี
ค่ะ
2567 นี่นะคะว่าเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการขั้นตอนต่อไปในชั้นกรรมาธิการวาระ 2 และ 3 เพื่อขับเคลื่อนการใช้งบประมาณของรัฐบาลและหน่วยงานทุกกระทรวงได้ตามเป้าหมายโดยเฉพาะงบประมาณในการลงทุนของภาครัฐที่ต้องเร่งเบิกจ่ายอย่างรวดเร็วทีนี้ถามว่าประเมินการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในการอภิปรายงบปี 67 ครั้งนี้ยังไงคุณธนกรบอกว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าข้อมูลของฝ่ายค้านในการอภิปรายหลายเรื่องยังไม่ตรงประเด็นบางส่วนก็นำมาปะติดปะต่อดึงข้อมูลมาแค่บางส่วนไม่ครบถ้วนโจมตีพาดพิงบางคนใช้คำพูดการด้อยค่าอย่างไม่สร้างสรรค์ซึ่งถือว่ายังเป็นการสร้างวาทกรรมมุ่งเล่นแต่เกมการเมืองนะคะหลายส่วนในการอภิปรายของฝ่ายค้านก็ถือว่าได้รับคำชมว่าทำได้ดีจึงขอฝากให้ฝ่ายค้านร่วมกันทำงานสภาสร้างสรรค์ด้วยยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักไม่ควรผลิตวาทกรรมมาด้อยค่ากันให้การทำงานสภาเป็นไปในเชิงพัฒนามากกว่าเล่นเกมการเมือง
อืม
ก็เอาฝั่งรัฐบาลที่มาขอบคุณก่อนแต่ว่าคุณธนกรก็มองว่าบางส่วนนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่าฝ่ายค้านบางส่วนเนี่ยก็อาจจะอภิปรายหรือว่าชี้แจงหรือพูดอะไรหลายเรื่องเนี่ยนะคะข้อมูลเนี่ยไม่ค่อยตรงประเด็น
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายค้านก็บอกว่าอ้าว พรบ ร่างพรบงบของรัฐบาลก็ไม่ตรงปกเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทางนี้ก็บอกอ้าวเนี่ยเราดูไม่เคยตรงประเด็นนะก็มีความคิดเห็นหลากหลายคุณผู้ชมให้คะแนนยังไงนะคะ
<laughs> ใช่ ลองบอกกันมาได้นะคะเอาเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ต้องออกมาเตือนเลยเพราะว่าบางท่านอาจจะอ่านแล้วน่าสนใจหลงเชื่อมีเชิญชวนประกาศไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ไปเก็บกะหล่ำปลีแต่ว่าคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกของคณะรัฐมนตรีก็บอกว่านี่เป็นข่าวปลอมนะคะตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีรายละเอียดไม่มีชื่อบริษัทขอชวนประชาชนบอกว่าเวลาเห็นข่าวแบบนี้อย่าหลงเชื่อนะคะอยากจะทำงานต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีกรมการจัดหางานช่วยดูแลอยู่ด้วยค่ะทางด้านของข่าวนี้นะคะที่เชิญชวนไปเก็บกะหล่ำปลีที่ประเทศเกาหลีใต้คุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าไปดูแล้วเนี่ยมีการตรวจสอบข้อมูลนะคะแล้วก็ทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเขาก็ไปดูเขาก็ชี้แจงว่าไอ้การโฆษณาจัดหางานชวนคนไปทำงานแบบนี้เนี่ยมันไม่มีรายละเอียดชื่อบริษัทจัดหางานตำแหน่งงานและคุณสมบัติไม่สามารถทำได้ค่ะเนื่องจากว่าฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพุทธศักราช
ค่ะ
2528 มีความผิดด้วยนะคะตามมาตรา 66 โดยการโฆษณาเพื่อพาคนไปทำงานต่างประเทศซึ่งมันจะต้องทำได้เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตก็เลยบอกว่าใครสนใจอยากจะทำงานต้องดูให้รอบคอบสังเกตตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนเช่นบริษัทอะไรลักษณะงานตำแหน่งที่เปิดรับนะคะประชาชนอย่าเพิ่งหลงเชื่อง่ายๆเวลาเห็นข้อมูลแบบนี้นะคะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน 022484792 นะคะแล้วก็สายด่วนง่ายๆเลย 1694 กรมการจัดหางานหรือว่าจะโทรไปที่กระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 ก็ได้ค่ะ
นี่ก็ต้องช่วยกันบอกต่อๆกันไปนะคะเพราะว่าอย่าไปหลงเชื่อนะคะบางคนก็
ย้ำเตือนค่ะ
อยากจะหางานนะคะอยากจะหางานหาเงินกันก็เอาละเฮ้ยไอ้นี่มันแหมมันน่าจะรายได้ดีนะแล้วมันไปได้นะปรากฏว่าถูกหลอกนะคุณผู้ชมนะก็ช่วยกันบอกต่อๆเรื่องนี้ด้วยนะคะ